ยี่สิบเจ็ด งานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดในไทย งานตัดผมเสริมสวยนะพี่น้อง อันนี้ก็ห้ามนะพี่น้องเนาะ ห้ามเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดตำรวจสิจับเด้อพี่น้อง งานสงวนเอาไว้คนไทยเนาะ มันบ่คือประเทศเฮาในประเทศเฮานี่คนเวียดเวียดนามสิมาเปิดร้านตัดผมก็ได้เด้อพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอีหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องสบายดีเนาะสบายดีสวัสดีหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง วันนี้สิมาอ่านเนาะอาชีพที่ห้ามคนต่างด้าวทำนะพี่น้อง ในจากกรุงเทพธุรกิจนะพี่น้อง เอาสิมาอ่านเลยเนาะ บ่เป็นการเสียเวลานะพี่น้อง ยี่สิบเจ็ด งานที่ห้ามคนต่างด้าว ทำเด็ดขาดในไทย บัญชีที่หนึ่งได้แก่นะพี่น้อง หนึ่งแกะสลักไม้ หนึ่งแกะสลักไม้นะพี่น้อง สองงานขับรถจักรยานยกเว้น ยกเว้นงานขับรถ ฟอริกหรือเปล่า นี่นะพี่น้องก็อ่านภาษาอังกฤษมาเป็นเนาะน่าจะเป็นฟอริก งานที่สาม งานขายของทอดตามตลาดนะพี่น้องคือบ่ว่าจะเป็นทอดอิหยังก็แล้วแต่ตามตลาดเนาะเขาสิห้ามเนาะ เขาสิห้ามห้ามห้ามขายห้ามเฮ็ดเนาะพี่น้องห้ามคน คนลาวหรือต่างด้าวเฮ็ดเนาะพี่น้อง งานที่สาม งานที่สี่ งานเจียระไนเพชรพลอยนะพี่น้องเจียระไนเพชรพลอยห้ามคนต่างด้าวเฮ็ดนะพี่น้องบ่ว่าจะประเทศใดก็แล้วแต่นะพี่น้องที่มาเฮ็ดงานในประเทศไทย เนาะบ่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา พม่าเวียดนามเนาะ ห้ามเฮ็ดเนาะ โอเคมาฮอด ใส่แล้วเพชรพลอยแล้วที่สี่เนาะเอาที่ห้า งานตัดผมเสริมสวยนะพี่น้องอันนี้ก็ห้ามนะพี่น้องเนาะ ห้ามเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดตำรวจสิจับเด้อพี่น้อง งานสงวนเอาไว้คนไทยเนาะมันบ่คือประเทศเฮาในประเทศเฮานี่คนเวียดเวียดนามสิมาเปิดร้านตัดผมก็ได้เด้อพี่น้อง มางานที่หกนะพี่น้อง งานที่หกคืองานทอฝ้า ด้วยมือ งานทอฝ้าด้วยมือนะพี่น้อง งานทอฝ้าด้วยมือเจ็ด งาน ซื้ออย่างงานทอเสื้อเอางานทอเสื้อหรือทำเครื่องใส่ด้วย ใส่ด้วยกกนะพี่น้องกก วายฟาง ไม้ไฟขนไก่ เส้นใย เส้นใยใหญ่ลง ตัวรอนะพี่น้องตัวรอแล้วก็จะพิสละพี่ชัง แปด ทำกระดาษ งานทำกระดาษ กระดาษยังกระดาษ อ๋อกระดาษทรายด้วยมือนะพี่น้องห้ามนะพี่น้องห้าม อันนี้กดกระบูบ่เคยบ่เคยเห็นนะพี่น้อง งานทำเครื่องเคินยังเคินนะพี่น้องเก่าเนาะอันนี้เนาะที่เก่าแล้วที่สิบ งานทำเครื่องดนตรีไทยเนาะ ที่สิบเอ็ด งานทำเครื่องถม เอาสิไปยังไวเลยเนาะพี่น้องเนาะสิบเอ็ดเลยเนาะสิบสอง สิบสองงานทำเครื่องเงิน เครื่องเออเครื่องทองเครื่องเครื่องทองเงินนาคอะไรห้ามนะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเห็ดทองน่าจะเห็ดเงิน เห็ดเงินนาคเนี่ยค่อย ค่อยพอหูอยู่เนาะพี่น้องเงินนาคนี่เนาะ เอาทองผสมกับทองหลายๆอย่างแล้วก็มันจะเป็นนาคนะพี่น้อง สิบสามนะพี่น้องงานสิบสาม งานทำเครื่องลงหิน ทำเครื่องลงหินนะพี่น้องสิบสาม สิบสี่งานทำตุ๊กตาไทย สิบห้าทำบาตรพระงานทำบาตรพระนะพี่น้องห้าม สิบหกทำผ้าไหมมือ ผ้าไหมด้วยมือนะพี่น้องสิบเจ็ดงานทำพระพุทธรูป สิบแปดทำรมกระดาษผ้า สิบเก้างานนายหน้าตัวแทน ยี่สิบงานนวดหรือสาวนั่นแหละพี่น้องงานนวดไทยเนาะห้ามเฮ็ด ยี่สิบเอ็ดงานม้วนบุรี ยี่สิบสองงาน มัสคุเทศ มัสคุเทศนะพี่น้อง ยี่สิบสามงานเลขายสินค้า ยี่สิบสี่งานเขียนอักษร งานเรียงอักษรเนาะ งานเรียงอักษรห้ามเนาะพี่น้อง ยี่สิบห้า งานสาวบิดเกี่ยวไหม ยี่สิบหกงาน เลขานุการ ยี่สิบเจ็ดงานบริการทางกฎหมายนะพี่น้องอันนี้ห้ามเนาะ คือทั้งหมดค่อยสิคัดเอามาแต่คร่าวๆนะพี่น้องมียี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ดงานที่ห้ามบุคคลต่างด้าวเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ห้ามเฮ็ดนะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างนึงเงื่อนไขเนาะ แรงงานต่างด้าวที่ทำได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเนาะงานที่ แรงงาน ต่างด้าวทำได้แต่ต้องมีเงื่อนไขอ๋ออันนี้น่าจะเป็น ก็จะมาอ่านงานที่คนลาวสามารถเฮ็ดได้นะพี่น้องเนาะอ่านต่อเลยเนาะ งานที่คนลาวเอ้ย <laughs> บุคคลต่างด้าวนะพี่น้องเนาะว่าบ่บ่ได้บ่ได้เจาะจง บ่ได้เจาะจงแต่คนลาวนะพี่น้องเนาะเออข้อยก็เว้าลิ้นมันพันกันนะพี่น้อง ลิ้นใหญ่บ่เวลาเว้าแล้วมันมักพันกันนะพี่น้องนอกเรื่องแล้วพี่น้องอ่ะ สิมาอ่านเลยเนาะแห่งแห่งงานต่างด้าวทำได้แต่ต้องมีเงื่อนไขนะพี่น้อง งานที่ให้ คนต่างด้าวทำได้โดย มีเงื่อนไขสิบสามงาน ตามบัญชีที่สองได้แก่นะพี่น้องได้แก่ วิชาชีพบัญชี อย่าง วิชาชีพบัญชีนะพี่น้อง สถาปัตยกรรมเนาะ อาชีพที่คนต่างต่างด้าวทำได้นะพี่น้องทำได้แต่ต้องมีเงื่อนไขเนาะก็สิมาอ่านเลยเนาะ บ่ต้องอ่านหนังสือมันยาวไปเนาะอ่านเฉพาะงานที่เฮ็ดได้เลยเนาะ เข้าเรื่องเลย งานหนึ่งเนาะงานเก็บ งานหยัง งานกสิกรรมงานกสิกรรมนะพี่น้อง งานกสิกรรมแล้วก็ สองงาน สร้างก่ออิฐสร้างไม้ สร้างก่อสร้างอาคารนะพี่น้อง สามงานทำที่นอน สี่งานทำมีด ห้า งานทำรองเท้าหก งานทำหมวกเจ็ดงาน ประดิษฐ์เครื่องแต่งกาย แปดงานปั้น ดินเผา งานปั้นดินเผา โอเคนะพี่น้องโดยมีเงื่อนไขให้คนต่างด้าว ทำ ฝีมือหรือกึ่งมีฝีมือ กึ่งมีกึ่งฝีมือนั้นได้แก่ได้ ได้ก็เฉพาะ งานที่มีนายจ้าง และตามบัญชีที่สี่ได้แก่เนาะ ย้ำ นะพี่น้องย้ำเลยนะพี่น้อง <laughs> ขอชิอ่านบลาๆอ่านเป็นยาวเลยนะพี่น้อง ย้ำถ้าฝ่าฝืนกฎหมาย ไม่มีข้อยกเว้นนะพี่น้องเขาจะถ้าฝ่าฝืนเขาจะไม่มีข้อยกเว้นนะพี่น้องเขาจับเข้าคุกเลยหรือส่ง ส่งกลับประเทศเลยนะพี่น้อง หรือ ส่งกลับประเทศหรือเขาอาจจะขึ้นแบล็คลิสต์เลยนะพี่น้องเนาะ เขาสิอ่านแบบโทษปรับเลยเนาะขยายไปโทษปรับเลย หรือว่าสิอ่านให้หมดว่าอ่านเพียงหมดให้มันยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีโทษปรับตั้งแต่นะพี่น้องอ่านประมาณนี้เลยว่า มันยาวนะเนาะพี่น้อง ถ้าอ่านลายมันสิโดนนะเนาะย่อๆเอาก็ได้นะพี่น้องเนาะ กรรมการบริหารบลาบลาไปเนาะ แล้วก็โทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน จนถึง ห้าหมื่น บาทถูกผลักดันส่งกลับ และ ในส่วนนายจ้าง นายจ้างที่จ้างต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือให้คนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจาก มีสิทธิจะ ทำได้มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะพี่น้อง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อลูกต่อลูกจ้างคนหนึ่งเนาะ ต่อคนดาวหนึ่งหนึ่งคนเนาะ มีโทษปรับประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะพี่น้อง จากความผิดครั้งที่สองนะ ความผิดครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องความผิดครั้งที่สองนะครับ ถ้า หากทำผิดซ้ำโทษ จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะพี่น้อง หรือจำหรือทั้งจำทั้งปรับและห้ามจ้างต่างด้าว จ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลาสามปี อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าว นายไพโรจน์นะพี่น้องขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ กล่าวเพิ่มเติมว่า ผู้ที่พบเห็นจ้างบุคคลต่างด้าว โดยผิดกฎหมายสามารถแจ้งโทร แจ้งเบาะแสหรือ ร้องทุกข์ได้ที่สำนักงาน จัดงานจังหวัดทุกจังหวัด เนาะพี่น้อง ก็สิมาอ่านสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ คือคือเห็นข่าวที่ เห็นข่าวที่ว่า คนลาวไปขายของเนาะขายของขาย ตามรถรถเข็นนะนะพี่น้องเนาะที่แล้วเห็นตำรวจจับนะพี่น้อง มันนี้ก็สิมาอ่านเลยนะพอดีเลย ยี่สิบเจ็ดงานต่างด้าวห้ามทำนะพี่น้องเนาะ ก็ที่จบคลิปสำนี้นะพี่น้องเนาะกับบ่มีอย่างไรเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเนาะ เฮ็ดเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคนที่ กดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอบอกขอบใจหลายๆนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิกราบลาไปส่ำนี้เนาะ สวัสดีและก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะส่ำนี้เนาะ